ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ
เออตรงข้ามเอหน้าป้ายมหาวิทยาลัยเลยค่ะ
หน้าป้าย ตรงถนนที่จะเข้าเลี้ยวเข้าเลี้ยวซ้ายเข้าใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ใกล้ถึงแล้วครับ
ค่ะ
มองด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะเพราะว่าเดี๋ยวจะจอดได้ไม่นานมีกี่คนครับเนี่ย
สี่คนค่ะ
สี่คน
ไปด้วยกันเหรอทั้งหมดเหรอห้าคนค่ะ
ห้าคน
ได้ค่ะ
ห้าคนเลยเหรอ <laughs> หมดไหมเนี่ย รถสีขาว
ค่ะ
คันไหนเนี่ย
ได้
โอ้
ได้
ได้ นี่มาสอบหรือย้ายบ้านเนี่ย
ไป มาย้ายบ้าน
สอบสอบอะไรกันแนวเนี่ย
กรมชล
กรมชล
ค่ะ
อ้าวเขาเพิ่งสอบไปเมื่อเร็วๆนี่เหรอ
อันนั้นข้าราชการ อันนี้พนักงานราชค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่พนักงานเอ้ยไม่ใช่ข้าราชการ
ใช่
นี่ไปส่งไหนเนี่ยเห็นเหมือนดอนเมือง
ดอนเมืองสนามบิน
อันนี้มาไปไปกลับไหนเนี่ย
สกลนคร
อ๋อ สกลหนาวไหม
หนาว
บ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยัง
แต่นี่ร้อนนะ
อ่ะแล้วนี่เขาแจ้งผลในไหนในในเว็บเหรอ
ในเว็บ
ลูกอมข้างหลังทานได้นะครับ เหลืออะไรบ้างไม่รู้เนี่ยยังไม่ได้เติมเลย
ขนมขนม เอาลูกอม
มีมีอ่ะโอเล่โอเล่แกะเลย น้ำน้ำข้างหลังก็ทานได้นะ
เอาพี่แอนจะได้
เอามะขามแล้วได้ชุ่มคอเนี่ย
นี่นี่นี่
เราก็ว่าขี่มาทำไมรถมันติดจัง โหกว่าจะหลุดออกมาได้
เขาปล่อยรถด้านในออกก่อน
อันนี้มามาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
มาเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวาน อันนี้อย่างนี้เรียกเราเลือกลงได้ไหม
เลือกได้
อันนี้เลือกลงไหน
อ่า สำนักท่าอุดร
อ๋อก็คืออยู่ อยู่ไกลทางโน้นเลือกอ๋อ
ใช่
แวะกินข้าวก่อนไหม
ตกเครื่อง
เครื่องออกกี่โมง
บ่ายบ่ายสามโมง
อ๋อ บ่ายสามอันนี้บ่ายโมงประมาณบ่ายโมงครึ่ง อันนี้เราไม่ต้องโหลดไหมเหรอไม่ต้องโหลดกระเป๋าไหมเหรอ
ไม่อะ
เช็คเช็คเช็คอินในในแอปได้เลยนี่ใช่ปะ
ใช่
แวะเซเว่นไหมครับ
ไม่
<laughs> ไม่แวะใช่ไหม
ไม่ไม่
ไม่ถามคนอื่นเลย <laughs> คนอื่นอาจจะหิวก็ได้นะ <laughs> ไม่แวะก็ไปแล้วนะ